นักโบราณคดีขุดค้นพบหนังสือเล่มนึงอะแล้วมีข้อความที่เหมือนอัลกุรอานและก็มีข้อความที่ไม่เหมือนอัลกุรอานจึงนำไปสู่ข้อสรุปว่าอัลกุรอานมีหลายเวอร์ชันทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วการที่มันมีข้อมูลที่เหมือนกุรอาน แล้วก็มีข้อมูลที่ไม่เหมือนทั้งสองอย่างเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องได้ข้อสรุปเดียวว่ามันมีหลายเวอร์ชันอาจจะเป็นตัฟซีรก็ได้ตัฟซีรคือมีกุรอาน แล้วก็มีข้อความคำอธิบายของผู้เขียนเพิ่มเข้าไปด้วย หรืออาจจะเป็นหนังสือความรู้ที่ใส่กุรอานลงไปอ่ะมันเป็นไปได้หลายทางคนทำฉบับปลอมกุรอานขึ้นมาจงใจจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขกุรอานหรือว่าอาจจะแค่เป็นฉบับที่คัดลอกผิดเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย ปัญหาคือมีสายรายงานหรือเปล่า เวลาบอกว่ามีสายรายงานหรือเปล่า มันก็คือถามว่ามีหลักฐานประจักษ์พยานหรือเปล่า แต่อันนี้คือไม่มีเลย ไม่มีสายรายงานให้ แล้วก็มาตั้งข้อสรุปเอาดื้อๆว่าเป็นกุรอานอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่เมื่อมีหลักฐานจำนวนมหาศาลชี้ชัดว่ากุรอานมีเวอร์ชันเดียวท่องจำมหาศาลมีต้นฉบับสายรายงานมุตตะวาติรเนี่ยนี่คือหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีเวอร์ชันเดียวไอ้ข้อสมมติฐานที่ว่ากุรอานมีอีกเวอร์ชันเนี่ยข้อสมมติฐานอันนี้ต้องถูกตัดทิ้งไปเป็นอันดับแรกเลย